สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ย่านโอนทาวหรือย่านเมืองเก่าภูเก็ตนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวเยอะมากจะเห็นสถาปัตยกรรมนะครับเป็นแบบชิโนโปรตุกีสนะครับนี่ผมเอาไว้สอนนักเรียนชั้นป .5 ที่เป็นอารยธรรมของ ชาวโปรตุเกสที่เข้ามาในประเทศไทยนะครับในช่วงสมัยอยุธยา ธนบุรีแต่ก็มีการตกแต่งปรับปรุงจากเดิมนะครับทาสีสันใหม่สวยสดงดงามนะครับเดี๋ยวว่านักท่องเที่ยวเยอะมากเลยครับ มีสัญลักษณ์ไพรส์นะครับ นะครับ นักท่องเที่ยวก็มาถ่ายรูปกันเยอะมากนะครับเดี๋ยวข้ามถนนก่อนนะครับ Discovery ภูเก็ตนะครับมาภูเก็ตก็ถือว่าเป็นจุดแลนด์มาร์คจุดหนึ่ง นะครับ ที่มาได้อยากให้มานะครับ โอเคนะครับ ก็มีกระต่าย ตุ๊กตากระต่ายน่ารักมากครับ เอามาทานกันต่อ <laughs> พอดีเมื่อกี้โทรศัพท์ความจำเต็มนะครับต้องไปลบแอปที่มันจะเป็นทิ้งนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เป็นสถาปัตยกรรมแบบชิโนโปรตุกีสนะครับ สวยงามมากนะครับซึ่งยังคงอยู่คู่กับเมืองภูเก็ต นะครับ นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยครับ ทั้งเอเชียทั้งตะวันตก นะครับแล้วก็จะเห็นมีธงสัญลักษณ์ เหมือนกับเป็นความหลากหลายทางเพศหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ สวยงามมากเลย นะครับ ก็มาภูเก็ตยังไงก็ต้องมา ย่านโอทาวเมืองเก่านี้นะครับ มีธงประดับตลอดทางเลยนะครับธงหลากสีเนี่ย นะครับ ใครที่บ้านอยู่แถวนี้ก็รวยเลยครับเปิดร้านค้าขายกัน นะครับล่ำซำกันเลยนะครับ มีร้านค้าหลากหลายเลยครับ มีทั้งประเภทนั่งดิ้งหรือว่าขายสินค้าทั่วไปก็มีครับ โอเคครับเดี๋ยวเราค่อยไปหาจุดแลนด์มาร์คอื่นๆของภูเก็ตท่องเที่ยวกันต่อนะครับ ขอบคุณครับ ครับนอกจากอารยธรรมของตะวันตกที่เราพาไปดูที่โอนทาวเมืองเก่าภูเก็ตแล้วนะครับ อารยธรรมของจีนก็มีเยอะนะครับในจังหวัดภูเก็ตอย่างเช่นที่นี่ก็คือศาลเจ้าคิ้ว จิ้วเทียนเก้งที่สะพานหินภูเก็ตนะครับก็เป็นอารยธรรมของจีนนะครับที่เข้ามาในประเทศไทย นะครับคนเชื้อสายจีนในจังหวัดภูเก็ตมีเป็นจำนวนมากครับเห็นไหมครับศาลเจ้าเนี่ยจะอยู่ ตรงข้างกับทะเลเลยนะครับตรงสะพานหิน นะครับสวยงามมาก นะครับก็จะมี อารยธรรมสถาปัตยกรรมแบบจีน เยอะแยะมากเนี่ยใช้ในการเรียนการสอนของเด็กป .5 นะครับเรื่องอารยธรรมของจีนได้เลย นะครับอารยธรรมทั้งรูปปั้นมังกรเทพเจ้าต่างๆนะครับสิงโตนะครับ นะครับแล้วข้างบนก็จะมีรูปปั้น เทพเจ้าหลายองค์นะครับ องค์จี้กงก็มีนะฮะ ก็คนไทยเชื้อสายจีนก็จะมาทำการกราบไหว้บูชาที่ศาลเจ้านี้นะครับโอเคครับ